ไปหว่านแหจากที่บ้านมานะครับ ก็เสียงส่วนใหญ่บอกว่า
ปล่อย
ให้ปล่อย
ไม่ได้อดเลย
<laughs> ไม่ได้ต้มนะครับวันนี้
อืม
นี่ปล่อยสระนี้นะครับ
ปล่อยสระนี้ให้มันมีอาหารกินเพียบเลย มันอยู่นี่เด้อคำคุณขยาย
อืมขยายพันธุ์เยอะๆเอาลูกเยอะๆ
ออกลูกอยู่นี่เด้อ อ่ะ
โอ้โห
ไปเร็ว
ปล่อยแล้วครับ
เอาเอานี่ไป มันอยู่ข้างบนกันเดี๋ยวมันจะดิ้นกัน นี่กัน เดี๋ยวมาปล่อยนี่ตายไม่รู้เรื่องนั่นนี่ ขยับขยับไป
กลัวมันไหนนอกน้ำบ่
อืม
อืมน่าจีบเดี๋ยว
นี่ไข่นั่น ให้เราดูก่อนขยับขยับอยู่ เหมือนเราเอาเอาจะนู่นมาปล่อยให้ตาย กันเออ ยังตัวใหญ่อยู่นี่อุ๊บอุ๊บอยู่นี่
โอ้ย มันกำลังอันนี้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวรอให้มันใน ปรับ ปรับสภาพน้ำ นี่ครับ มาปล่อยให้มันขยายพันธุ์นะครับ ไปเร็ว โอเค มันเริ่มเริ่มมีแรงเริ่มมีแรงแล้ว <laughs> เมื่อกี้มันก็ ไม่ได้ใส่ ใส่น้ำมา อ่าเห็นไหมครับ เอาไป ติดกิ่งไม้ เอา ไป ดู ติดกิ่งไม้นะครับ มันก็เลยไป บางทีมันก็เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยตอนขนย้ายมันมา ไกลไม่ได้ใส่ถังน้ำมา โอเค เรียบร้อยครับ รอดู ปีหน้านะครับ จะเป็นยังไงจะขยายพันธุ์เพิ่มหรือจะ อยู่หรือเปล่านะครับโอเค
ครับ
ตัวนี้ก็ปล่อยนะครับ
นี่ครับทิม
ปลานิลกับปลาทับทิม
อืม ที่ปล่อยเขา มันไปหรือยัง
ไปแล้วครับ
มัน
ที่มันในกำลังปรับ
กระดิกหางไปเลยใช่ไหม
ครับ
ทีนี้มันตายแล้วทีนี้
อืม
มันจะโกมนี่
มันผอมมันอยู่โน่นไม่มีอะไรกิน
อืม มันไม่มีมันไม่ได้ค่อยได้กิน
อยู่นี่มันมีไอ้พวก
ผักบุ้งอ่ะ
ผักบุ้ง
อืมเอาไปเร็วไปทำตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยได้ขยับมากิน อืม แล้วค่อยกินมัน แต่ปลาบัวมันกินปลาเล็ก
ครับ โอเคครับรอดู ในอนาคต ตอนนี้ก็น่าจะ รอให้มันใน <laughs> โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม